กีตาร์แหวกแหวกออกนะพี่น้อง นี่เอาที่แมงด้วย ไก่จะได้กินแมง วันนี้เอาสามต้นพอนะคะ เอาไว้วันอื่นด้วยนะคะนี่ ป๊าดเป็นตาย่านนะคะ มีหอดแมงพี่ น่ากลัวมากต้นใหญ่ค่ะ พี่น้อง มาเด้อจ้ากีตาร์จะเอาไปตัดให้ไก่นะคะ ไก่สวนนี่อุดมสมบูรณ์นะคะ ดูจากผักก็น่าจะรู้แล้วค่ะ ว่าไข่ไก่ต้องซุปเปอร์แน่เลย เดี๋ยวกีตาร์จะไปตัดนะจ๊ะ โอเคค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ มื้อนี้ก็เช่นเคยค่ะ มาหาผักหาหญ้าให้ไก่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นหัวไชเท้าแดงหรือไม่ก็ผักกาดหัวแดงนะคะ ยังงงๆอยู่นะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ทำคลิปไก่สั้นๆเด้อค่ะ กลัวเบื่อกันก่อนจ้า
ไก่หนึ่งตัวตาบวมนะคะ พี่น้อง เจ้าของฟาร์มแนะนำบอกว่า ให้กินผักผลไม้เพิ่นว่า จัดเต็มซุมื้อแล้วค่ะ พี่น้องป้านยังพันได้เศร้าอยู่นะจ๊ะ พี่ ผลไม้สดๆจากฟาร์มนะคะ เราให้ไก่กินบอกซิดาบอกฮุง ฝรั่งมะละกอผักบุ้ง หัวผักกาดนะคะ จัดไปอย่าให้เสียนะคะ เมนูวันนี้ของไก่นะจ๊ะ นี่ค่ะ นับวันรอไข่ไก่นะคะนับวันรอไข่ตก <laughs> ไก่ไก่ให้เด็กกินอยู่นี่นะจ๊ะโอเคค่ะหลังจากกีตาร์มาหักดอกไปให้ไก่นะคะ ดอกเหลืองดอกแก่กีตาร์มาเห็นไว้นะคะ พี่น้องก็เลยจะติดเนาะ นี่ ตามหานะคะนี่ ก็ได้กินนะคะนี่พี่น้อง จอกจอกแจ๊กๆหน่อยๆนี่ก็พอได้กินนะคะนี่ มันแตกนะคะ ประเภทนี้มันดอกไม่ใหญ่นะคะ พี่น้อง ดอกเล็กๆแต่หวาน นะคะ ตามหาเลยนะคะ ทางไหนเนาะเดี๋ยวกีตาร์ไปหาด้านนู้นเนาะ นะจ๊ะ นี่นะคะ เกลือเทศก็เยอะเหมือนเดิมนะคะกีตาร์ต้องเก็บไปให้ไก่ บ้างอะไรบ้างบางเวลาเนาะ อันนี้ก็หนอนนะคะนี่ หนอน ต้องเก็บไปให้ ไก่เนาะหนอนบางเวลากีตาร์เก็บไปให้ไก่นะคะ หนอนมันก็ไม่ค่อยสวยงามนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดู วิดีโอให้หนอนให้อะไรเงี้ย บางคนก็ไม่ชอบหนอนเนาะ <laughs> นี่นะคะกีตาร์ นี่ นี่เอาไปไว้ทำอาหารได้นะคะ นี่ อันนี้ก็อร่อยนะคะ นี่ กีตาร์จะเด็ดไป ให้ไก่ไปแล้วครึ่งหนึ่ง นี่นะคะนี่ เอาให้กับเขานะคะ ผักคะน้าหมูกรอบก็ได้ แต่เอา ผักอันนี้ทำ เป็นบรอกโคลีหมูบรอกโคลีเนื้อ หมักเนื้อนุ่มๆหน่อย แซ่บค่ะ นี่นะคะ ดอกไปกินนะคะ ดอกแก นี่ไปพัดก็ได้ค่ะพี่น้อง ไก่ก็อิ่มคนก็อิ่มนะคะ ต้นแก่มันก็ไปสับสับสับทำปุ๋ยทำนั่นทำนี่ต่อเนาะ นี่นะคะ เก็บดงใหม่ไปเฮ็ดกับเขาวกินนะคะ <laughs> แปลกๆบ่คะนี่ เออ เรากินหมดทุกอย่างนะคะพี่น้อง นี่ดอกอ่อนๆอย่างนี้ใช้ได้อร่อยนะคะหวาน มาได้จ้าจะพาไปทำอาหารกลางวันนะคะ หลายคนมาเห็นคลิปบอกว่าเอ้าก็เก็บดอกไม้ ไม่ใช่นะคะนี่เป็นดอกบรอกโคลีค่ะ กินบ่ทันค่ะพี่น้อง ข้าจะเลี้ยงไก่เลี้ยงกาจนลืมผักลืมหญ้าค่ะ นี่ ดอกอ่อนๆของเขามันจะเป็นแบบนี้เด้อ เด็ดไปผัดนะคะ นี่งามงามนะคะพี่น้อง ทั้งงามทั้ง เป็นอาหารก็อร่อยนะจ๊ะนี่ เพีย เด็ดไปนะจ๊ะ เอาไปผัดน้ำมันหอย นี่จ้ะคะดอกไม้ดอกงา เสียงยังเหรอบัน เสียงผึ้งหรือเสียงไก่ อ่อนเลยนะคะนี่ ได้เป็นปุ่มเป็นพวงเป็นงวนเหรอคะ พี่น้องนะคะนี่ โอเคเดี๋ยวกีตาร์เอาไม่เอาเยอะนะคะ เราจะผัด กินนะจ๊ะแซ่บๆบอกว่าบอเยอะเก็บไปเรื่อยนะคะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะคะ สวนเรามี พร้อมทุกอย่างค่ะยกเว้นอนาคตนะคะอันนี้จะ <laughs> กีตาร์จะเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะพี่น้อง กินแหลกกินแปลกกิน แต่เราก็กินผักสดๆเด้อ ถึงจะแปลกโอเคค่ะขอพูดหลายๆค่ะที่ว่าเขาเป็นกำลังใจให้กันนะคะโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนจ้า หลังจากที่กีตาร์ลงไปสวนมาเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้อง ไปหาไก่หาเยี่ยม ไก่แล้วก็ไปหาผักหาหญ้านะคะที่ว่ากีตาร์เคลียร์ไก่แล้วแล้วก็ไป หาผัก ว่าจะไปหาเด็ด <laughs> บรอกโคลีเนาะดอกบรอกโคลี มันประเภทนี้มันจะไม่ดอกใหญ่นะคะมันจะดอกตะปัดตะเป็ดอย่างนี้นะคะนี่ กีตาร์จะเด็ดมาผัดเอาไปเอามา เปิดตู้เย็นนะคะแปลงแซงเลยค่ะไม่ได้มีอะไรในตู้เย็นลืมไป จ่ายตลาดลืมไปห้างนะคะ แล้วก็ ตอนนี้กีตาร์จะดัดแปลงสูตรนะคะคือไป เจอปลาเนื้อปลาในตู้เลยจะมาทำทอดมัน <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อทอดมันดอกบรอกโคลีที่เป็นแนวไหนนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจนะจ๊ะนี่ โอเคแต่มันทำง่ายนะคะอันนี้มัน ให้พูดตามความเป็นจริงนะคะพวกกระหล่ำปีพวกบรอกโคลีมันเป็นตระกูลบรอกโคลีหรืออะไรออกเสียงไม่ค่อยถูกนะคะ มันเป็นตระกูลเดียวกันกับถั่วนะคะใช้แทนกันได้นะคะพี่น้องถ้าเรารู้ วัตถุดิบว่ามันแทนกันได้เราจะไม่ได้เสียเงินเยอะเลยค่ะพี่น้องบางคนจะไปเอาตามสูตรเป๊ะๆเขาบอกว่าถั่วใช้ถั่วทอดมัน พูนขี่รถไปห้างนะคะเสียน้ำมัน เสียเวลา ดีไม่ดีไปห้างก็ไปเจอไม่ใช่เจอแต่ถั่วนะคะไปเจออย่างอื่นก็ช้อปปิ้งมาด้วยเพิ่มราย จ่ายด้วยนะคะ นี่เราต้องหัดประยุกต์ใช้เองนะคะ พี่น้อง โอเค อันนี้มันใช้แทนกันได้เนาะกีตาร์ก็จะพาทำนะคะ โอเคมาเบิ่งข้างล่างนะคะ เห็นข้างบนเลย เนื้อปลานะคะลงไป เปสกาดู นะคะ เนื้อปลา แมงวันมาละเด้อบาทพี่น้องว่าแม่นแต่เนื้อปลาเด้อบาทเอาวางนี่ลืมหั่น <laughs> ค่ะแต่ฝอยนะจ๊ะกีตาร์ลืมหั่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะไม่ต้องหั่น แหลกมากนะคะไม่ต้องหั่นเล็กมากเพราะว่าอันนี้มันเนื้อเขาอ่อนกว่าถั่วนะคะพี่น้องมาเด้อจ้ะพี่น้อง มาดูทอดมันแปลกๆอีกแล้วเด้อบาทนี่สูตรมั่วๆครัวของฉันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ากีตาร์ครัวกีตาร์ไม่ค่อยกินของหมักดองนะคะพี่น้องใครที่แนะนำมาให้ทำเรื่องดองนู่นนี่นั่นกีตาร์ทำได้ค่ะแต่ไม่ทำเยอะทำแล้วไปให้ครัวคนอื่นกิน <laughs> แต่ชิมได้นะคะไม่ใช่ว่าไม่กินเลยชิมนิดๆค่ะส่วนมากกีตาร์จะกินอาหารสดนะคะ จะเอาผักเยอะขนาดไหนเราก็จัดไปเลยค่ะพี่น้องอันที่เหลือนี่ก็เอาไว้ผัดใส่ไข่ให้เด็กก็ได้นะคะ อันนี้นะคะพริกแกงนะคะกีตาร์ไม่ใส่เยอะนะคะเผื่อเด็กกินนะคะ น้ำตาลน้ำปลาค่ะโอ้ยทอดมันง่ายค่ะพี่น้องไผเห็ดทอดมันมาเป็นอีกอะ ไปเปิดบน Google จนแบตมือถือแล้วค่ะพี่น้องแต่ก็ง่ายนะคะสรุปทำครั้งเดียวก็ทำได้นะคะ น้ำตาลนะคะไปซื้อมาเมื่อกี้นี่น้ำตาลเขาลมเข้านะคะในห้าง นี่นะคะกีตาร์ไม่ใส่หวานมากนะคะพี่น้องเอาแบบ นิดๆนะคะเพราะว่าน้ำจิ้มเราไปเพิ่มเอาทีหลังเนาะ ไม่ต้องให้ติดรสหวานมากเนาะ ช้อนชาเล็กๆก็พอเนาะ น้ำปลานี่ก็ไม่ต้องเค็มมากด้วยพี่น้องปองปลายนะจ๊ะ ช้อนเดียวก็พอเนาะเดี๋ยวก็ไปทำน้ำจิ้มเอาแล้วค่ะพี่น้อง ในพริกแกงก็เยอะแล้วนะเกลือเนาะ นี่นะคะอุ้ย ใบมะกรูดสดๆจากสวนนะคะพี่น้อง อันนี้แล้วก็ไปยัด <laughs> ใส่ซิงเนาะ นี่ใบมะกรูดเราต้องเอาโรยคั้นเลยเพราะว่าเขาเป็นใบที่แข็งนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะคนหิวข้าวก็หิวนะคะคนรอ พี่เจรอกินข้าวแล้วกีตาร์มาฝอยในการทำอาหารอยู่นะจ๊ะไม่เป็นไร ก็คั้นนะคะ นี่เฮ็ดง่ายค่ะพี่น้องและเฮ็ดทอดมันปลาบ่เป็นต้อง พิจารณาตัวด่วนนะคะต้องรีบเปิด Google เลยมันง่าย นี่ค่ะ เมกเมก <laughs> มิกมิก เนสกาเนาะ เฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดเฉพาะให้พริกแกงมันแตกนะคะพี่น้องถ้ามันเป็นต่อนนะมันจะไม่อร่อยมันจะไม่อูมามินะคะนี่พี่น้อง ส่งอย่างนี้ไม่ได้แน่แสบๆนะคะสดๆของสดๆจากสวนค่ะพี่น้อง ชีวิตไทยในต่างแดนของเราชีวิตไทยๆด้วยนะคะพี่น้อง อู้ยพี่น้องเอ้ยอลังการ เป็นช่องที่ทำอาหารได้แปลกมากค่ะพี่น้อง นี่ เราเน้นผักนะคะ ผักสดๆ อะไรกินได้เรากินหมดค่ะ นี่นะคะ พี่น้องวิธีการปั้นนะคะกีตาร์จะปั้นวงกลมไว้เหมือนลาบนะคะ มันจะได้เร็ว อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกที่กีตาร์ ลองจานนะ ไม่ให้มันติดนะคะ อันนี้จะออกมาแผ่นเท่าฝาบ้านเลยนะคะ ถ้าทำก้อนใหญ่ กีตาร์จะลองทำให้ดูเนาะ มันเป็นยังไง เหลืองเองธรรมชาตินะคะพี่น้อง ไม่ต้องใส่ขมิ้นนะคะดอกไม้ผ้าเหลือง มันกระทะใหม่อุ้ยกระทะสีใหม่พี่น้องเอ้ยเร็วๆนะจ๊ะนี่เอาไปให้เบิ่งนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวถอดถุงมือนะคะกีตาร์จะทอดให้ดูธรรมดาอยู่ไหนวะ นี่นะคะนี่ กีตาร์จะจวดจ้าดให้ดูนะคะ จะทอดนะคะพี่น้อง สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย นี่สุดยอดแล้ว อันนี้เป็น กรรมวิธีในการทอดนะคะกีตาร์ลองให้ดูนะคะพี่น้อง นี่นะคะใส่กระดาษซับๆข้างบน ปิดแก๊สไปแล้ว หนวกหูตะนายนะจ๊ะอันแก๊สเพิ่นแนวดูดควัน นี่ แล้วนะคะพี่น้อง อันนี้กีตาร์เอากระดาษมาช่วยซับเนาะเพราะว่ามันเยิ้มค่ะ มัน เยอะเกินไปปลาเนาะ ก็เลยเยิ้มในจังหน่อยกีตาร์จะซับออกนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็จับเรียงไว้ มันเป็นคนหิวเขาลงแดงหรอคะนี่ จับซับออก นี่นะคะยังมั่นเห็นไหมคะนี่อันนี้น้ำจิ้มนะคะนี่นะคะพี่น้องทอดจนหนามันอีกละเดี๋ยวจะเอาผลงานมาโซ่นะจ๊ะนี่ สูตรหมูมั่วครัวของฉันยังไงก็ได้กินนะคะ แซ่บพ่อ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ ของแท้นะคะ พี่น้องแบบนุ่มเลยนะคะนี่ เดี๋ยวกีตาร์จะเอาตัวอย่างหนึ่งอันเนาะ นี่ ดอกบรอกโคลียังติดอยู่เลยค่ะพี่น้องนี่นุ่ม เอาไปแตะใกล้ๆเนาะจะเห็นมันนุ่ม ตึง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  นุ่มมากค่ะ เดี๋ยวกีตาร์จะชิมนะคะ เราไม่ได้เอาไปคอนเทนต์กินข้าวดีๆนะคะกีตาร์จะยืนกินเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ เด็กหน่อยไก่เดือกเลียดนะคะ นี่ มันนุ่มจริงๆนะคะพี่น้องเหมือนนี่ดอกบรอกโคลีเหมือนโยโย่เนาะ อุ้ยคือห่อนแต่บีบแห้งบ่ได้เอาไหมนะจ๊ะ ร้อนร้อนร้อน อันไหนไม่ร้อนวะเดี๋ยวมันร้อน เอ้าเฮียละบันพี่น้องเลย นี่อันนี้อุ่นๆแล้วนะจ๊ะนี่ ฝุ่นพักนางอังหงาร้ายนะคะ มีแต่สุขภาพดีทั้งนั้น นี่ ต้องเอากระดาษทิชชู่ซับหน่อยนะ มันไอ้นี่นะคะ นี่กีตาร์ก็ขุดมาเรื่อยๆนะคะ จะขุดมาชิม โอเค เดี๋ยวกีตาร์จะชิมให้ดูด้วยแซ่บปันเนี้ย แซ่บนะคะพี่น้อง นี่ค่ะอาหารสุขภาพอาหารดีๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยว สุดยอด รสชาติพอดีค่ะ ไม่เค็มมาก น้ำจิ้มนะคะ พี่แต้มพอเห็นเนาะบัดเล็กกับเฮียโจ น้ำจิ้มของเรา สุดยอดค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ทอดมันของเราด้วยนะคะ เห็ดหมวกอะแซ่บกับเด็กกินด้วยกันค่ะ <laughs> ประหยัดด้วยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกีตาร์ไปเอาคนมากินซอยกันนะคะทำงานอยู่ข้างล่างไม่ใช่สรุปแล้วหรอ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ